สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาโครี่มาห้องสมุดนะคะ แล้วก็มาทำธงยูเนียนแจ็คนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองที่พระราชินีอลิซาเบธนะคะ ครองราชย์ครบ 70 ปีค่ะ ก็เป็นกิจกรรมของห้องสมุดที่ให้เด็กๆมาทำกันนะคะ
ปูเหรอลูกปูสีอะไรครับ
สีแดง
สีแดง โอ้คุกคอรีลูกปลาดาวลูก Starfish. You touch it like that.
No, my not here.
Okay. Spiky นะลูก Spiky but soft.
Soft and spiky.
Yeah.
Soft and
Soft and spiky.
อันนี้ก็เป็นหนังสือที่โครี่จะยืมกลับไปอ่านที่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืมหนังสือของห้องสมุดนะคะ แล้วก็กดว่ายืมนะคะ เสร็จแล้วเครื่องก็จะให้เราสแกนบัตรห้องสมุดนะคะ แล้วก็สแกนบัตร เราก็เอาหนังสือเข้าไปวางเลยค่ะ วางทั้งหมดทุกเล่มที่เราจะยืมเลยนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็น list ให้เรา แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็กด done เลยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็เอาหนังสือกลับบ้านได้นะคะ ส่วนเครื่องข้างๆเอาไว้จ่ายเงินค่าปรับนะคะ เวลาที่ส่งหนังสือคืนช้านะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ แค่ไปทำบัตรห้องสมุดนะคะ บัตรก็ฟรีนะคะฟรีสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ พอเดินออกมาจากห้องสมุดก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนของที่อังกฤษแล้วนะคะ คนก็จะออกมาเดินเล่นมาปิกนิกมานั่งเล่นนะคะ อันนี้เป็นดนตรีเปิดหมวกนะคะ วันนี้มีคนเป่าแซกโซโฟนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ